สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรอฮนิง มะเซสอิ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบูกิต จะขอนำทุกท่านมาดูการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ของโรงเรียนบ้านบูกิต สาเหตุที่โรงเรียนบ้านบูกิตได้นำการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เข้ามาจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนบ้านบูกิต เนื่องจากโรงเรียนบ้านบูกิต ผลการเรียนของนักเรียนในปีพุทธศักราช 2561 นั้น มีผลการเรียนที่ลดลง ในปีพุทธศักราช 2562 เราจึงได้นำการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เข้ามาจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านบูกิตค่ะ โรงเรียนบ้านบูกิตตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 3 บ้านโต๊ะเลง ตำบลบูกิต อำเภอเจาะไอร้อง จังหวัดนราธิวาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 3 เนื้อที่ 6 ไร่ 1 งาน โรงเรียนบ้านบูกิตตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2470 โดยขุนอภิรมย์ กำนันตำบลบ้านบูกิต เป็นผู้ริเริ่ม โดยอาศัยสุเหร่าในหมู่บ้านเป็นสถานที่เรียนชั่วคราว ทั้งนี้เนื่องจากว่าท่านได้เล็งเห็นคุณค่าและความสำคัญของการศึกษา โดยเปิดทำการสอนจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จนปัจจุบันได้จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีเด็กนักเรียนทั้งสิ้น 213 คน ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 17 คน
สี่เหลี่ยมอ่ะไหนได้รูปสี่เหลี่ยม
จากที่ได้จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning รู้สึกว่าเด็กมีความสนุกอยากเรียนรู้ แล้วก็มีความเข้าใจในเนื้อหามากขึ้นนะแล้วก็ทำให้เด็กได้ความรู้ที่ยั่งยืนและก็คงทนครับ
กลุ่มไหนที่มีรูปวงกลมครับ ออกมาแปะข้างหน้าเลยครับรูปวงกลม รูปวงกลม ใช้ แปะเลยครับโอเคต่อไป ใครที่ถือ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรจยานาฮะจีมามิง ศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านบูกิต จากที่ได้เรียน วิชาคณิตศาสตร์ หนูรู้สึกว่าสนุกมากค่ะ เพราะได้นำเสนอผลงานและได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนด้วยค่ะ หนูรู้สึกว่าสนุกมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
การจัดการเรียนการสอนด้วยวิธี Active Learning นักเรียนโรงเรียนบ้านบูกิตมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลง คือนักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียน ได้ลงมือปฏิบัติ ได้ฝึกอ่าน ฝึกเขียน ฝึกวิเคราะห์ มีส่วนร่วมในการเรียน รู้จักการค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเอง จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการเรียน การทำงานเป็นทีม ร่วมคิด ร่วมทำ เรียนรู้ระหว่างกัน กล้าแสดงออก มีความรับผิดชอบ มีความสนใจในการเรียน มีความสุขในการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนมากขึ้น
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนุทัยฟาดุรอแม่ค่ะ วันนี้หนูเรียนวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ หนูสนุกมาก เรียนวัดความยาว 10 เซนติเมตร แล้วเพื่อนๆสนุกไหม สนุกค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวันนุชฟาตีนีปอเดค่ะ หนูอยู่ชั้นป.1 ค่ะ โรงเรียนบ้านบูกิตค่ะ หนูเรียนภาษาไทยกับครูสนาสนุกมากค่ะ หนูกับเพื่อนๆก็สนุกค่ะ
จากการเข้าร่วมโครงการ Active Learning ของโรงเรียนบ้านบูกิต ส่งผลให้การเรียนของนักเรียนและผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานของโรงเรียนบ้านบูกิต ผลโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เพิ่มขึ้นทุกรายวิชา จากปีพุทธศักราช 2561 ถึงปีพุทธศักราช 2562 วิชาภาษาไทย ผลต่างเพิ่มขึ้น 2.03 วิชาคณิตศาสตร์ ผลต่างเพิ่มขึ้น 0.65 วิชาวิทยาศาสตร์ ผลต่างเพิ่มขึ้น 1.45 วิชาภาษาอังกฤษ ผลต่างเพิ่มขึ้น 1.50 เฉลี่ยรวมเพิ่มขึ้น 1.41
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนุรฮายาติ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้ฉันได้เรียนวิชาภาษาไทยกับครูมุนี รู้สึกเรียนง่าย และมีความสุข สนุกสนาน ขอขอบคุณ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายมุสกิตนามสกุลปูเตะ วันนี้ผมกับเพื่อนๆได้เรียนวิชาคณิตศาสตร์ครับ กับครูนุชไลลา เพื่อนๆกับผมมีความสนุกสนาน และได้คิดได้เขียนลงในมินิบอร์ด ได้เขียนลงในกระดานดำ พวกผมชอบการเรียนแบบนี้ครับ ขอบคุณครับ
เก่งไหมพวกเราเก่งไหม เย่อีกครั้ง กระโดดใช่ไหม
สุดท้ายนี้ การจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนจะไม่มีผลอะไรเลย หากครูคิดแค่อยากสอนในสิ่งที่ครูอยากให้นักเรียนรู้ โดยไม่ได้สนใจว่านักเรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้ โดยใช้ศักยภาพของตนเองแล้วหรือยัง